ค่ำคืนที่ดวงจันทร์ส่องแสงในหุบเขาที่ไม่มีชื่อบนแผนที่มีเงาหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน ท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน เงานั้นคือเขาท่านเขาแดรกคูล่า ลมพัดเสียงค้างคาวโฉบเงาเคลื่อนไหวบนท้องฟ้าดวงจันทร์ส่องแสงสว่าง ท่านเขาแดรกคูล่าอยู่ในปราสาท ติดตามเรื่องราวของแดรกคูล่า จะเป็นเช่นไรสนุกตื่นเต้นหรือไม่ ในค่ำคืนอันเงียบสงัดยามราตรีไม่ค่อยมีผู้คนเดินไปมา แต่แล้วก็มีหญิงสาวแสนสวยกำลังเดินมาทันใดนั้นแดรกคูล่าก็ได้มนุษย์ จึงบินโฉมลงมาหาเหยื่อทันทีหญิงสาวตกใจวิ่งหนีเข้าไปในปราสาทของแดรกคูล่า แดรกคูล่าค่ำคืนนี้กำลังล่าเหยื่อหญิงสาวตกใจวิ่งหนี ร้องตะโกนช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย แดรกคูล่าจับฉันไปดูดเลือดช่วยด้วยเจ้าจะหนีข้าไปไหน ไม่ค่อยจับซะโดยดี เช้านี้ข้าไม่พ้นหรอกมาเป็นเหยื่อข้าโดยเร็วข้าจะให้เจ้าเป็นองค์ตังเหมือนข้าฮ่าฮ่าจะหนีไปไหนสุดท้ายหญิงสาว ก็ตกเป็นเหยื่อให้กับแดรกคูล่า จนหมดตัว เขาไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคำสาปของแม่มดชั่วร้าย เที่ยงคืนเสียงนาฬิกาโบราณดังเสียงดูดเลือดเบาๆเสียงคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ของหญิงสาวเป็นเหยื่อให้แดรกคูล่ายามราตรี แดรกคูล่าข้าคือผู้ที่ไม่ตาย ถูกจองจำด้วยความหิวและเงียบงัน ศตวรรษแล้วที่ข้ารอเสียงหัวใจของมนุษย์ มันเต้นเหมือนทำนองเพลงแห่งชีวิตที่ข้าไม่มีวันครอบครองเสียงหัวใจเต้นชัดเจนในความเงียบ ผู้คนในหมู่บ้านต่างเล่าขาน ว่าทุกคืนพระจันทร์แดงจะมีเสียงเคาะประตูเพียงครั้งเดียว ถ้าเปิดออกเงานั้นจะครอบครองเจ้าไปตลอดกาลแดรกคูล่ากับแม่มด ทำไมชีวิตของข้าทำไมมีแต่ความเหงา ไม่มีหญิงสาวอยู่เคียงข้างกายข้าเลยสักคน คืนนี้ข้าจะไปท่องราตรี เพื่อจะเจอหญิงสาวในฝัน เจ้าอย่ามาขัดขวางข้าเลยนะแม่มดต่างคนต่างอยู่อยู่ใครอยู่มันข้าไปก่อนนะนั่นไงข้าเจอหญิงสาวแสนสวยแล้ว ข้าจะจับเจ้ามาเป็นเจ้าหญิงของข้าให้ได้ฮ่าฮ่าท่านเขาแดรกคูล่าเดินผ่านศตวรรษด้วยความหิวและความเหงา เขาไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีวันพรุ่งนี้ มีเพียงรัตติกาลที่ยืดยาวดุจโลงศพเปิดฝา เสียงโลงไม้เปิดเสียงลมหายใจสุดท้ายของเหยื่อ แดรกคูล่ากระซิบเศร้า เจ้ากลัวข้าหรือไม่ ถ้าใช่จงจำไว้ข้าก็เคยกลัวเหมือนกัน ท่านเขาแดรกคูล่าเดินผ่านศตวรรษด้วยความหิวและความเหงา เขาไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีวันพรุ่งนี้ มีเพียงรัตติกาลที่ยืดยาวดุจโลงศพเปิดฝา รอเวลา